โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ทางเราได้มาส่งตู้ตากแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ครับ เป็นตู้ใหญ่สามระบบสองตะแกรง อันนี้ลูกค้าสั่งตู้ที่สองแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็แล้วเราจะมา test test ระบบให้ดูการใช้งานนะครับ ก็คือ ภายภายในครับตะแกรงสองชั้น ครับ มีมาครบครับ โอเคนะครับ เมื่อกี้พัดลมโซลาร์เซลล์อยู่ข้างนอกใช้งานได้ปกตินะครับเมื่อกี้ลองแล้ว แล้วระบบที่สองเป็นความร้อนจากฮีเตอร์ลมร้อน เราก็เสียบปลั๊กแล้วเรา โยกเบรกเกอร์ขึ้นไฟสีแดงโชว์นะครับ พร้อมกับพัดลมสองตัวติด ครับพัดลมดูดความชื้นสองตัวติด ครับแล้วเราก็ปรับอุณหภูมิ ครับไปที่ห้าสิบองศา ไฟสีฟ้าโชว์แสดงว่าฮีเตอร์กำลังทำงานนะครับ ลมร้อนออกตามท่อมาครับสามท่อออกมาแล้วนะครับลมร้อน ก็ใช้งานได้ครับ แล้วระบบที่สามเป็นความร้อนจากหลอดไฟด้านบน ครับเปิด ไปที่ on หลอดไฟด้านบนติดครับครบสิบหลอด ใช้งานได้ปกติดีครับ โอเคครับแล้วรอรอฮีเตอร์มันตัดว่าใช้งานได้ดีจริงหรือเปล่าครับ อันนี้ปกติตู้นี้ ใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบตลอดเลย นานแห้งไหม
ก็ มัน มันประมาณสามชั่วโมง
สามชั่วโมง ก็วันนึงก็ได้หลายรอบ เครื่องมีปัญหาแล้วไหมปกติดี
เนี่ยไม่มี
ครับนี่ครับทำอุณหภูมิได้ที่เราต้องการแล้วมันก็ตัดไฟไฟสีฟ้าดับไปด้วยครับ โอเคครับ
แล้วเราใช้อุณหภูมิ